ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับและ thaileague online ตอนนี้ผมอยู่กับโค้ชศาสนพงศ์ตรีสิริกุลนะครับเฮดโค้ชของทีมเพชรบุรี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
ครับผม
โค้ชครับสำหรับนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านพ่ายให้กับมอเกษตรศาสตร์อ่ะนัดที่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ก็เป็นการทดลองเกมของเรานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมารับงานได้
ครับ
สี่ วัน
อืมอืม
แล้วก็ลงเป็นแมตช์แรกของผม
ครับ
ต่อหน้าแฟนบอลหัวสโมน
อืมอืม
นะครับ ก็พลาดให้กับมอเกษตรไป หนึ่งศูนย์ ก็ผมก็รู้สึกเสียดายนะครับ แต่ก็
อืม
ภูมิใจกับเด็กบางคนที่ผมได้ทดลองเอาลองไปเล่น
ครับ
เพื่อจะเป็นกำลังหลักของทีมในแมตช์ต่อไปนะครับ
ครับ
เพราะเรามุ่งหวังในเกมลีกภูมิภาค
อืม
คือเราต้องการทำอันดับขึ้นมาจากอันดับสิบ
อืม
ในก่อนจบเลกแรกคือผมกับท่านประธานสโมสรท่านเจเลบุญส่งนะครับพี่ป้อมของน้องๆก็อยากจะติดอันดับห้าอันดับหกนะครับ
ครับ อืม
โดยความมุ่งหวังของท่านประธานสโมสรและผม
ครับ
ผมก็ดูศักยภาพของนักเตะของทีมเรานะครับ ในเมื่อผมเข้ามารับงานเด็กก็ให้ความร่วมมือในการฝึกซ้อม
อืม เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับนักเตะชุดนี้
ก็โอเค
ในสายตาโค้ชอืม
โอเคนะครับแต่ว่าผมยังต้องการสักสองสามตำแหน่งนะครับ
ครับ อืม
ก็ช่วงปิดเลสผมก็ได้เรียนกับท่านประธานสโมสรว่าผมจะขอ
เซิร์ฟ
เสริมนักเตะสักสามสี่ตำแหน่ง ในที่ผมต้องการคือกองหน้า แล้วก็กองกลางตัวคุมจังหวะ แล้วก็ตัวเปิดเกม
อืม
แล้วก็ด้านข้าง วิงแบ็กด้านขวาครับผม
ฟ้าลง
สี่ สี่ตำแหน่ง
ครับอ่าสำหรับนัดต่อไปนัดต่อไปอีกสองแมตช์นี่อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เกมลีกก็คือวันวันวัน
วันอาทิตย์ครับ เจอกับปทุมธานีครับ
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็เกมโตโยต้าลีกครับวันพุธ
เกม วันพุธครับผม
เออมีการจัดการอย่างไรกับสองแมตช์ที่ติดติดกันอย่างนี้ครับ
ก็ผมเตรียมไว้สองทีมนะครับ ตอนนี้นะครับ คือ
ครับ
แต่จะเน้นในเกมลีกภูมิภาคของเรา เพราะว่าต้องการคะแนน
อืม
ต้องการที่จะขยับอันดับของทีมเราให้ขึ้นไป
ครับ
อันดับสูงกว่านี้ เพราะว่าเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราไล่เราเช็คคะแนนดูแล้ว
ครับ
วันอาทิตย์เราชนะเราก็จะขึ้นประมาณอันดับแปด เจ็ดหรือแปดได้นะครับเพราะว่าแต้มช่วงล่างเนี่ยมันยังสูสีกันอยู่
อืม อืม ใช่
แล้วเราห่างจากอันดับสามแค่แปดคะแนน
ครับ
ครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าวินแล้วสามสี่แมตช์อันดับก็จะพุ่งขึ้นเยอะครับ
อืม ครับแล้วส่วนโตโยต้าลีกครับเนี่ยดูฟอร์มสมุทรสาครแล้วยัง
สมุทรสาครเราเคยแพ้ออกมาในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งแต่ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้เข้ามาคุมทีม
ครับ อ่า
นะครับ ก็ไปเล่นที่สนามท่ายาง คือท่านประธานสโมสรแล้วพี่ก็ดูในที่เราเก็บไว้ในแผ่นนะครับ เอามาเปิดดูก็เป็นเกมที่ก็คงสนุกสมุทรสาครก็จะใช้ผู้เล่นลูกผสมเหมือนเราครับ
ครับ อืม
เพราะต่างคนต่างใช้ลูกผสม
อ่ะ ครับ
ครับ
งั้นให้ฝากเชิญชวนแฟนวัวทมนหน่อยว่าสองนัดนี้ให้เข้ามาเชียร์ในบ้านเยอะ
ครับ ผมก็ ตอนอื่นผมต้องแสดงความเสียใจกับแฟนงัวตะโมนนะครับ เพราะว่าเป็นแฟนคลับที่ดีทีมหนึ่งที่ตั้งแต่ผมไปคุมทีมต่างๆมา ผมเจอก็เป็นคนที่รักบ้านเกิดจริงๆนะครับ
อืม
ผมก็แสดงความเสียใจด้วยที่ผมคุมทีมนัดแรก
อืม
พ่ายกับมอเกษตรศาสตร์นะครับ แต่นัดต่อๆไปผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดมอบความสุขให้กับแฟนคลับของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันอาทิตย์นี้แฟนคลับคงจะเข้ามาให้แรงใจแรงเชียร์นักเตะของเราสู้กับทีมปทุมธานีนะครับ ให้ประสบความสำเร็จครับ
อืม อ่ะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชปัจจุบันนะครับของเพชรบุรี เอฟ ซี ครับ ยังไงแฟนบอลสามารถติดตามได้ในสองแมตช์คือวันอาทิตย์
ครับแล้วก็วันพุธครับ
กับวันพุธ อ่าครับผมแล้วก็ติดตามครับ